ครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ Mitsubishi ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็น Pajero Sport นะฮะ All New เลยตัวนี้ ติดตั้งจอ Android เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะฮะ ตัวนี้ ตัวใหม่ Snapdragon นะครับ หน้าจอระดับ ทู เค นะครับ เทียบเท่า RAM แปด เลยตัวนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งลงรถกันหน่อยนะฮะ ว่าติดตั้งลงรถแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ติดตั้งลงรถนะครับ ออกมาสวยงามนะครับ ขออนุญาตปิดประตูสักนิดหนึ่งครับ จะได้ไม่มีเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงแอร์อยู่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงพัดลมสักนิดนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ติดตั้งออกมานะครับ ออกแบบพร้อมกรอบนะครับ แบบนี้เลยสวยงาม เชื่อมต่อระบบเดิมตัวรถฮะ เข้าเกียร์ถอยกันครับ พอเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็น Around View นะฮะ Around View ผมปรับภาพสักนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ Around View ทำงานอยู่นะครับ ส่วนกล้องถอยก็นี่ฮะ มีเส้นกะระยะเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ หน้าจอ Android ขนาดนี้ครับ สวยงามเลย หน้าจอแอปพลิเคชัน นี่ฮะ เล่นได้ครบเลย ลื่นไหลนะครับ เชื่อมต่อระบบเดิมตัวรถ control พวงมาลัยยังคงใช้งานได้นะครับ มีระบบบลูทูธด้วยนะฮะ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้หน่อยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยเล่นได้สองแอปนะครับ มาดูกันครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ แต่งรถเพชรบูรณ์ ขออนุญาตเร่งวอลลุ่มสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงพูดแตะไมโครโฟนเพื่อลองอีกครั้ง
สักครู่นะแต่งรถเพชรบูรณ์ โอเคนะครับ เนี่ยฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ ภาพสวยนะฮะ ตัวนี้เป็นเป็นระบบ ทู เค
Toyota Fortuner, Trust of the Leader.
หน้าจอนะครับ ให้ดูความคมชัดนะครับ ความชัดความสวยของภาพแบบนี้เลยนะครับ
สิบสองนิ้วร้อยแปดสิบฮะ
อ่าเนี่ยฮะเบาเสียงเร่งเสียงที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
หนังสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีขาวฮะ เลือกใช้ไฟ
นี่ฮะภาพประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ติดตั้งในรถนะครับ Mitsubishi All New Pajero Sport แบบนี้ก็ inbox มาสอบถามน้าได้นะที่ Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ในขณะที่เล่นอยู่เราสามารถเรียกดูกล้องได้ในปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมฮะพอเรียกดูกล้องก็จะขึ้นนะครับ เป็นกล้องหน้าและ Around View แบบนี้นะครับ กดอีกทีนึงฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นกล้องข้างนะครับ กดอีกทีก็จะเล่นนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าสวยงามเลยนะครับ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ